คุณรู้ไหมคะว่าผู้หญิงโดยส่วนใหญ่มีความเชื่อว่าตัวเองจะต้องเป็นคนที่สวยที่สุด มีรูปร่างดี มีหุ่นที่เป๊ะเวอร์ และก็จะต้องมีงานการที่ดี มีความร่ำรวย มีเงินเยอะๆ ทุกคนถึงจะอยากเข้าหา แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นคนที่ดูดีหรือว่ามีเสน่ห์เสมอไปนะคะ เพราะการที่คนอื่นเขาจะมองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนดูดี เขาจะมองที่เรื่องของความสวย แต่เพียงอย่างเดียวหรือเปล่าก็ไม่ใช่ แต่มันยังมีองค์ประกอบอีกหลายอย่างที่เขาจะมองตัวคุณที่นอกเหนือไปจากรูปลักษณ์ภายนอก มันยังมีอีกหลายอย่างที่จะทำให้คุณกลายเป็นคนมีเสน่ห์ ซึ่งวันนี้ครูเก๋เองมีมาฝากคุณทั้งหมด สิบสอง ข้อ รับรองค่ะ ว่าคุณไม่ต้องรอรวยล้นฟ้า ไม่ต้องรอให้คุณ perfect ไม่ต้องรอให้มีครบทุกอย่าง คุณเองจะเป็นคนหนึ่งที่สามารถมีเสน่ห์ได้แบบธรรมชาติที่คุณสามารถเป็นได้เช่นเดียวกันค่ะ ข้อที่หนึ่ง คุณต้องรู้จักดูแลตัวเองอย่างสม่ำเสมอ การดูแลตัวเองภายนอกจะทำให้เรารู้สึกว่าเราดูดี และมันเป็นสิ่งสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งแรกที่จะดึงดูดให้ผู้คนเห็นเรา นั่นคือรูปลักษณ์ภายนอกของเรา คำว่าดูดีในที่นี้หมายความว่าคุณจะต้องกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ รู้จักออกกำลังกาย บำรุงผิวหน้า บำรุงผิวพรรณของคุณ ดื่มน้ำเยอะๆ จะทำให้คุณรู้สึกเฟรชอยู่ตลอดเวลา นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ การแต่งกายให้สะอาดสะอ้าน เหมาะกับกาลเทศะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะทำให้ผู้คนหันมาสนใจในตัวคุณ เริ่มต้นจากที่คุณหันมาสนใจในตัวเองนะคะ ข้อที่สอง คุณจะต้องรู้จักให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอ ผู้หญิงที่ให้เกียรติผู้อื่น ถือได้ว่ามีเสน่ห์แบบสุดๆแล้วค่ะ ไม่เคยจะต้องพูดจาลับหลัง ไม่นินทาคนอื่น ไม่ทำให้ผู้อื่นเสียหาย ไม่ดูถูกเหยียดหยาม ไม่ด้อยค่าผู้คน คิดถึงความรู้สึกของคนอื่นอยู่เสมอ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น เอาใจเขามาใส่ใจเรา เพียงเท่านี้ค่ะ มันจะทำให้คุณดูมีเสน่ห์ เวลาพูดลับหลังใคร ต่อให้ใครจะพูดจาไม่ดี ไม่ใช่หน้าที่ของคุณที่ต้องไปสนับสนุน หน้าที่ของคุณ คุณมีหน้าที่คอยชื่นชมผู้อื่นด้วยความจริงใจ ให้กำลังใจผู้อื่น ไม่พูดจาทับถมจนผู้อื่นเขาเสียกำลังใจ ถ้าคุณมีลักษณะแบบนี้ คุณจะเป็นคนที่น่าเคารพน่านับถือในสายตาของผู้อื่นค่ะ ข้อที่สาม คุณไม่ควรที่จะโปรโมตตัวเองเสียไปทุกอย่าง ผู้หญิงที่มีเสน่ห์และมีคุณค่าจริงๆ เขาจะไม่เรียกร้องความสนใจจากคนอื่น จะไม่เที่ยวโปรโมทจุดขายของตัวเองอยู่ตลอดเวลาให้โลกรู้ ไปโพสต์ว่าฉันสวยนะ ฉันยังไม่มีแฟน ฉันโสดนะ จีบได้นะ ทักได้ว่างอยู่ โอ้โห ถ้าคุณมีเวลาเที่ยวไปทำสิ่งเหล่านั้นนะคะ มันกลายเป็นว่าตัวคุณเองเป็นคนไม่มีเสน่ห์เอาซะเลยค่ะ จริงๆ คุณต้องเห็นคุณค่าในตัวเอง การทำทำแบบนั้นน่ะ จะทำให้คุณหมดความน่าเชื่อถือ หมดความน่าสนใจและเสน่ห์ของคุณจะลดลงไป เพราะฉะนั้นผู้หญิงที่มีเสน่ห์หรือมีคุณค่าในตัวเองจริงๆ เขาจะไม่ทำแบบนั้นอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่สี่ คุณจะต้องมองโลกในแง่ดี นี่เป็นอีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้คุณมีเสน่ห์นะคะ เพราะว่าคนที่มองโลกในแง่บวก เขาจะมองข้อเสียของคนอื่นให้เป็นข้อดีจนได้ค่ะ เขาจะพลิกวิกฤตให้กลายเป็นโอกาส เขาจะมองเรื่องที่เคยกระทำผิดพลาดในอดีตเป็นบทเรียนเอาไว้สอนใจแล้วก็ปรับปรุงแก้ไขตัวเอง การฝึกเป็นคนคิดบวกเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยค่ะ แค่คุณจะต้องมีสติจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน ศึกษาหาความรู้แล้วก็เสพสื่อดีๆ อยู่ในสังคมที่ดี มันจะทำให้ชีวิตของคุณก็จะได้เจอแต่เรื่องดีๆนั่นเอง ข้อที่ห้า คุณจะต้องรักตัวเอง เมื่อคุณเกิดเป็นผู้หญิงอย่างแท้จริงแล้วแน่นอนว่าคุณต้องรักตัวเอง ต้องหวงเนื้อหวงตัวเอาไว้บ้าง ไม่เย่อหยิ่งทะนงตัวจนเกินไป แต่ก็ไม่ปล่อยให้คนแปลกหน้าที่ไม่รู้จักเข้ามาแตะเนื้อต้องตัวของคุณได้อย่างลุ่มล่าม แต่ถึงจะเป็นคนรู้จัก ถ้าไม่สนิทก็ไม่ควรที่จะเป็นแบบนั้นนะคะ ยิ่งเป็นเพศตรงข้ามมันอาจจะดูไม่เหมาะสม เพราะฉะนั้นเรื่องนี้คุณก็จะต้องเป็นคนที่มีความอ่อนโยน แต่คุณต้องไม่อ่อนแอ มีความน่าดึงดูดและน่าสนใจ แบบนี้ใครๆก็อยากจะเข้าหาคุณยิ่งขึ้นนั่นเอง ข้อที่หก ฝึกเป็นคนมีน้ำใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ผู้หญิงที่มีน้ำใจงามเนี่ยค่ะ ชอบช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้อื่น ใครๆก็อยากจะเป็นเพื่อน อยากจะเข้าหาด้วยกันทั้งนั้นแหละค่ะ ข้อที่เจ็ด คุณต้องมีความมั่นใจในตัวเอง ไม่ว่าจะตัวของคุณ รูปร่างหน้าตาของคุณ คุณอาจจะเป็นคนตัวสูง คนตัวเตี้ย คนผิวขาว คนผิวคล้ำ คนหน้าตาดี คนมีสิว คนที่รูปร่างหน้าตายังไงก็แล้วแต่ คุณต้องมั่นใจในตัวของตัวคุณเอง คำว่าความมั่นใจไม่ได้หมายความว่าเราต้องสวยแล้วเราค่อยมั่นใจ แต่มันในทางกลับกันค่ะ พอเรามั่นใจแล้วมันจะทำให้เราสวยค่ะ เพราะฉะนั้นกล้าปลดปล่อยข้อไม่ดีในตัวเอง แล้วให้คิดแล้วก็ภาคภูมิใจในความสามารถในโฟกัสในสิ่งที่คุณมี ความสามารถที่คุณมีหรือสิ่งที่เป็นจุดเด่นในตัวคุณ หามันให้เจอค่ะ แล้วก็มั่นใจในสิ่งนั้น อย่าโฟกัสในเรื่องที่มันเป็นข้อด้อย เพราะมันจะทำให้คุณด้อยค่าตัวเองค่ะ ข้อที่แปด คุณต้องไม่หลงเชื่อตัวเองจนเกินไป ผู้หญิงที่ดูดีมีเสน่ห์จริงๆ จะไม่หลอกตัวเอง จะไม่หลงตัวเอง หรือจะไม่โอ้อวดในข้อดีของตัวเองจนจนเกินงามนะคะ เพราะยิ่งคุณโอ้อวดตัวเอง ให้คุณดูดีกว่าคนอื่น สรรเสริญเยินยอตัวเองมากกว่าคนอื่น คนอื่นจะยิ่งมองว่าคุณน่าเบื่อ คุณไม่น่าสนใจ เสน่ห์คุณจะลดลงทันทีค่ะ เพราะฉะนั้นให้คุณโฟกัสที่ความสำคัญที่คนอื่นมีให้กับคุณ และให้ความสำคัญกับผู้อื่นในความคิดของเขา เปิดโอกาสให้คนอื่นได้แสดงความคิดเห็น อย่าสวยอยู่คนเดียว อย่าเก่งอยู่คนเดียว อย่าฉลาดอยู่คนเดียว เพราะต่อให้คุณสวย คุณเก่ง คุณฉลาดแค่ไหน แต่คุณก็ต้องถ่อมตนและเป็นตัวของตัวเอง และให้ผู้อื่นเขามีโอกาสได้แสดงความคิดเห็นและเป็นตัวของเขาด้วยเช่นเดียวกัน ข้อที่เก้า คุณต้องเป็นคนที่ขยันหาเงินและทำงานหาเงินได้ด้วยตนเอง คุณจะไม่พึ่งพาของเงินจากผู้ชาย หรือว่าคุณจะไม่รู้สึกว่าคุณจะต้องหาเงินด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้อง การที่คุณเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง คุณรับผิดชอบค่าใช้จ่ายของตัวเอง คุณจะไม่งอมืองอเท้า ไม่โยนความรับผิดชอบให้ใคร คุณจะมีเสน่ห์ขึ้นมาทันทีค่ะ ยิ่งคุณหาเงินเองได้ คุณใช้เงินที่คุณหามา โอ้โห รับรองค่ะ ว่าคุณเองจะเห็นคุณค่าในตัวคุณเอง คุณมีความภาคภูมิใจในตัวเอง ยิ่งทำให้คุณรู้สึกสวยมากขึ้น สวยทั้งจากภายนอกและภายในด้วยค่ะ ข้อที่สิบ คุณต้องเป็นผู้หญิงฉลาด ขึ้นชื่อว่าฉลาดหมายความว่า คุณจะต้องมีรวมทั้งสองอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นด้าน ไอ คิว หรือว่า อี คิว ฉลาดด้านสมองด้วย สมะฉลาดด้านอารมณ์ด้วย ผู้หญิงที่มีข้อนี้เขาจะไม่หยุดเรียนรู้ เขาจะมีสติปัญญาอันเฉียบแหลม เขาจะพัฒนาตนเองอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้หญิงที่สวยฉลาดแล้วก็ครบเครื่องนะคะ ข้อที่สิบเอ็ด เรียนรู้ที่จะมีเสน่ห์ปลายจวักบ้าง อีกอย่างหนึ่งนะคะ หลักๆที่ผู้หญิงควรมี ซึ่งก็คือการมีเสน่ห์ปลายจวัก ทักษะในการทำอาหารที่เก่งและอร่อยถูกปากใครๆนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าผู้หญิงที่มีฝีมือในการทำอาหารที่เก่งก็จะมีเสน่ห์ในอีกแบบหนึ่ง แต่ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณทำอาหารไม่เป็นแล้วคุณจะไม่มีเสน่ห์นะคะ ถ้าเรื่องนี้มันเกินความสามารถของคุณ คุณก็ไปมีเสน่ห์ในด้านอื่นก็ได้ และที่สำคัญนะคะ ถ้าคุณเองสามารถที่จะทำได้ ทำอาหารที่สามารถที่จะกินได้ <laughs> หรือว่าอาจจะเป็นอาหารที่สามารถที่จะทำให้ผู้อื่นได้รับประทานแล้วรู้สึกว่าอิ่มท้องได้ นั่นก็น่าจะเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของคุณเลยทีเดียวค่ะ และข้อสิบสองค่ะ ปิดท้าย คุณต้องเป็นคนร่าเริงยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา การยิ้มแย้ม การที่คุณเป็นคนอารมณ์ดี มันเป็นเสน่ห์ที่ดึงดูดให้ผู้คนต้องการที่จะเข้าหาคุณเป็นอย่างดีเลยโดยเฉพาะเวลาที่คุณยิ้มออกมาจากใจของคุณค่ะ ยิ้มจากความรู้สึกภายในจริงๆของคุณ มันจะทำให้ผู้คนรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมีความสุขจังเลย อยู่กับคุณแล้วมีชีวิตชีวา อยู่กับคุณแล้วเป็นตัวของตัวเอง ไม่ว่าใครที่ได้อยู่ใกล้ รู้สึกคลายเครียด รู้สึกมีความสุข แล้วก็เวลาที่คุณอารมณ์ดี เขาก็จะพลอยมีอารมณ์ดีตามคุณไปด้วยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่า สิบสอง ข้อนี้มันไม่ได้ยากเลยถ้าคุณมีทั้ง สิบสอง ข้อนี้ หรือคุณค่อยๆฝึกให้คุณเป็นคนที่มี สิบสอง ข้อนี้ คุณจะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ได้แบบเป็นธรรมชาติมากๆ เพราะฉะนั้นเลิกคิดว่าผู้หญิงสวยเท่านั้นที่จะมีเสน่ห์ เลิกคิดว่าผู้หญิงรวยเท่านั้นที่จะมีเสน่ห์ ให้คุณพัฒนาตนเองในด้านที่คุณทำได้ และคุณจะกลายเป็นผู้หญิงธรรมดาธรรมดา แต่กลายเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ในสายตาของทุกคนนั่นเองค่ะ คนมีเสน่ห์จะสามารถดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตได้มากกว่าคนที่คิดว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์และก็ทำตัวให้เสียเสน่ห์นะคะ เพราะฉะนั้นหวังว่า สิบสอง ข้อนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคน ครูเก๋ขอบคุณมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบ แล้วก็ติดตามช่องพอดแคสต์ครูเก๋สเตชัน วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ